สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมาคุยกันในเรื่องของโปรตีน ซึ่ง ในร่างกายของ คนเราเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีสัญญาณแห่งความเสื่อมเกิดขึ้น ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่า ว่าการได้รับ สารอาหารที่ไม่เหมาะสมนั้นจะส่งผลให้เกิดสภาวะของความเสื่อมโทรมได้อย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ผิวหนังมีปัญหานะครับ เช่นมีอาการคัน ผิวหนังลอกเป็นขุย แม้ไม่ใช่หน้าหนาว ผม แห้งกรอบไม่เงางามนะครับ จัดทรงไม่ได้ ก็เป็นอาการของการขาดโปรตีน ท้องผูกผายลมบ่อยๆ พวกข้อต่อ ของกระดูกมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหรือเอ่อมีอาการปวด บริเวณข้อต่อของกระดูก เหนื่อยง่าย หัวใจเต้นผิดปกติ แขนขาไร้เรี่ยวแรง บางทีก็ไม่เหนื่อยนะครับ แต่มีอาการรู้สึกว่าอ่อนเปลี้ยเพลียแรงหรืออ่อนล้าผิดปกติ บางทีก็มีอาการปวดเหงือก เหงือกอักเสบบ่อยๆ ขี้หลงขี้ลืมนะครับ เจ้าเนื้อขึ้น ถ้านอนหลับก็ไม่ค่อยสนิท นอนเท่าไหร่ก็ไม่เต็มอิ่ม ตื่นมาก็ไม่สดชื่น ก็มีอาการกระดูกเปราะ แตกและก็หักง่ายนะครับ แล้วก็ มีสภาวะของการเป็นโรคง่าย รุมเร้า เอ่อ เช่นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง อาการต่างๆเหล่านี้คือสภาวะของความเสื่อม ที่ มีสาเหตุ จากการที่ร่างกายเราขาดโปรตีน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันให้ดียิ่งขึ้นเกี่ยวกับโปรตีน ซึ่ง ถือว่าเป็นอาหาร ในจำนวนห้าหมู่ ที่มีความสำคัญกับร่างกายเป็นอย่างยิ่ง ส่วนประกอบที่สำคัญของโปรตีนก็ได้แก่ หน่วยย่อยของโปรตีนนั้นเราจะเรียกว่าเป็นกรดอะมิโน ก็คือหมายความว่า ถ้าเราได้รับโปรตีนเข้าสู่ร่างกาย เอนไซม์ในร่างกายก็จะเปลี่ยนกระบวนการย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโน เพราะฉะนั้นในร่างกายของคนเราถ้าได้รับกรดอะมิโนที่เหมาะสมครบถ้วน ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพ นั่นหมายความว่าถ้าเราได้รับกรดอะมิโน มันก็จะมีความสำคัญมากกว่าการได้รับโปรตีนในปริมาณมากๆซะอีก เพราะอะมิโนคือ โปรตีนที่ย่อยสลายแล้วพร้อมที่ร่างกายจะดูดซึมเอาไปใช้งาน เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายของคนเรานั้นขาดกรดอะมิโนตัวใดตัวหนึ่ง ก็เปรียบเสมือนกับว่าเรา ขาดส่วนผสม ในการทำปูนซีเมนต์ให้แข็งตัว หรือถ้าหากปูนซีเมนต์นั้นแข็งตัวได้ มันก็จะกลายเป็นปูน ที่ไม่แข็งแรงที่ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะหมายความว่า <coughs> ในร่างกายของมนุษย์เราจะต้องประกอบ ไปด้วยโปรตีนที่ให้กรดอะมิโนที่ครบถ้วนเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่า ถ้าเราได้รับโปรตีนจากธรรมชาติจากพืชเช่นข้าวโพด ในข้าวโพดนั้นมันจะขาดกรดอะมิโนตัวหนึ่ง ที่ร่างกายเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับนะครับคือชื่อว่าทริปโตแฟน หากว่าร่างกายเราขาดอะมิโนตัวนี้ก็จะส่งผลต่อการทำงานของสมอง ดังนั้น เราก็ต้องทานอาหารชนิดอื่นที่มีกรดอะมิโนตัวนี้เข้าไป สมองถึงจะได้รับอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตแฟน นำไปใช้ได้นั่นเอง คุณประโยชน์ของโปรตีนนั้นก็คือสามารถที่จะคลายความเครียด ในร่างกายได้ลดความดันในเลือดสูง รักษาอาการเสื่อมก่อนวัย รักษาโรคจาก เชื้อไวรัสต่างๆยกตัวอย่างเช่นพวกเชื้อเริม แม้กระทั่งแก้อาการนอนไม่หลับได้ สำหรับผิวพรรณนั้นนะครับกรดอะมิโนก็จะช่วยทำให้ผิวพรรณดูดี สดใสเต่งตึง นอกจากนี้อะมิโนยังช่วยในการย่อยและทำให้ภูมิต้านทานโรคดีขึ้นด้วย ในสมัยก่อนที่ยังไม่รู้จัก โปรตีนนะครับก็เริ่มจากการที่มีนักวิทยาศาสตร์ชาวดัตช์ ที่ชื่อว่าเกอริต จันมูเลอร์ได้ค้นพบว่า ในพืชและสัตว์มีสารสำคัญมากสำหรับการดำรงชีวิต จึงตั้งชื่อให้ว่าโปรตีน ซึ่งมีรากศัพท์มาจากภาษากรีก ซึ่งแปลว่าสำคัญที่หนึ่ง โปรตีนเป็น ส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกาย ที่มีปริมาณมากเป็นอันดับสองรองจากน้ำก็ถ้าถ้าหากเราเอาเอาร่างกายของมนุษย์ไปตากแห้งเอาน้ำออกจากร่างกายให้หมดนะครับ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือโปรตีนนั่นเอง สำหรับในร่างกายนั้นในกล้ามเนื้อจะมีโปรตีนมากเป็นหนึ่งในสามของโปรตีนทั้งหมด ในกระดูกมีมากเป็นหนึ่งในห้า ในผิวหนังก็จะมีโปรตีนเป็นหนึ่งในสิบของจำนวนโปรตีนทั้งหมด โปรตีนในพืชและสัตว์จะแตกต่างกันตรงที่พืชสามารถสร้างโปรตีนได้เอง โดยเอาไนโตรเจนจากดินนะครับรวมเข้ากับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศแล้วสร้างเป็นโปรตีน แต่ในสำหรับ สัตว์ และมนุษย์นั้น หากต้องการโปรตีนมีอยู่ทางเดียวก็คือก็ต้องกินสัตว์ด้วยกันหรือไม่ก็กินพืช สำหรับในบุคคลนะครับที่ไม่มีความเครียดเลยนะครับหรือไม่ได้ออกกำลังกายอย่างหนักใช้ชีวิตอยู่ ธรรมดาธรรมดา ควรจะได้รับโปรตีนอย่างน้อยๆเลยนะครับวันละหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีน้ำหนักตัวหกสิบกิโลกรัม ก็ควรจะได้รับโปรตีนเข้าไปหกสิบกรัม โดยคิดเอาคร่าวๆอย่างนี้นะครับว่าในเนื้อสัตว์หนึ่งขีด หรือร้อยกรัมนะจะให้ปริมาณโปรตีนได้ถึงยี่สิบกรัม นั่นก็คือควรจะทานเนื้อสัตว์อย่างน้อยๆเลยนะครับวันละสามขีด แล้วก็แน่นอนเลยนะครับว่าถ้าถ้าเราเป็นคนออกกำลังกาย หรือว่าเครียดกับการทำงานคุณก็ต้องได้รับโปรตีนในปริมาณมากขึ้น ในโปรตีนนั้นนะครับย่อยสลายแล้วก็มีหน่วยย่อยที่เกิดขึ้นคือได้กรดอะมิโนกรดอะมิโนทั้งหมดนั้นมียี่สิบชนิด มีอยู่หลายๆแบบด้วยกันนะครับ คือเป็นอะมิโนที่จำเป็นและก็อะมิโนที่ไม่จำเป็น สำหรับกรดอะมิโนในสัตว์และกรดอะมิโนในคนนั้นก็จะมีตัวกรดที่เหมือนกัน แต่มันแตกต่างคือการการเรียงตัวของโมเลกุลจะไม่เหมือนกัน กรดอะมิโนก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีน กรดอะมิโนประกอบไปด้วยอะตอมของไนโตรเจนอย่างน้อยหนึ่งอะตอม เราอาจคิดว่ากรดอะมิโนเป็นกรดแต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นกรดซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีรสเปรี้ยวแบบมะนาว เพราะว่ามัน มีสภาพค่อนข้างเป็นกลาง จะมีความเป็นกรดเล็กน้อยในแง่ของทางชีวเคมีเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อเรากินโปรตีนเข้าไปน้ำย่อยในร่างกายก็จะทำการย่อย นะครับย่อยโปรตีน เอนไซม์ในน้ำย่อยก็ทำการเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโน หลายๆกลุ่ม หลังจากนั้นร่างกายถึงจะดูดซึมเอาเอาอะมิโนเนี่ยแต่ละตัวเข้าไปใช้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในร่างกายของคนเรานั้นไม่สามารถที่จะเก็บกรดอะมิโนไว้ไว้ใช้ แบบที่เก็บน้ำตาลเอาไว้ใช้เป็นพลังงาน ดังนั้นกรดอะมิโนที่เกินมาก็จะถูกสลายทิ้ง โดยเอาส่วนที่เป็นไนโตรเจนออก แล้วก็ทิ้งออกไปกับปัสสาวะในรูปของยูเรีย ส่วนที่เป็นคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนก็จะถูกร่างกายเปลี่ยนให้เป็นพลังงาน สำหรับประโยชน์หลักๆของอะมิโนนะครับก็ดังนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่กรดอะมิโนเป็นวัตถุดิบ ซึ่งเป็นหน่วยย่อย ในการสร้างเซลล์และเนื้อเยื่อทั่วร่างกาย ทำหน้าที่สองอย่างคือ สร้างโปรตีนขึ้นมาใหม่ในร่างกายส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งใช้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ร่างกายของเรานะครับยิ่งถ้ามีกรดอะมิโนมากก็จะสามารถเพิ่มความสามารถในการสร้างเอนไซม์ เพื่อใช้ในการย่อยอาหารมาก และยังเพิ่มความสามารถในการเจริญพันธุ์ของมนุษย์ได้อีกด้วย กรดอะมิโนที่จำเป็นมีความจำเป็นมากสำหรับการไหลเวียนของเลือด และก็กรดอะมิโนให้พลังงานแก่ร่างกายโดยโปรตีนหนึ่งกรัมจะให้พลังงานปริมาณถึงสี่แคลอรี่ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจว่าโปรตีนที่เราได้รับเข้าไปในร่างกายนั้นก็คือกรดอะมิโนนั่นเอง สังเกตอย่างนี้นะครับในร่างกายของคนเราเนี่ยจะมีลักษณะของการทำงานอยู่ตลอดเวลาก็คือมีการเคลื่อนไหว แม้กระทั่งเรานอนหลับร่างกายก็จะต้องใช้พลังงานอยู่ตลอดเวลา ก็คือมีทั้งการสร้าง และการทำลายในเวลาเดียวกัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราขยับเขยื้อนร่างกายแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีการทำลาย ทำลายเซลล์แล้วก็เกิดอนุมูลอิสระ นั้นส่วนที่ว่าร่างกายของคนนั้นจะสร้างเร็ว หรือทำลายเร็วกว่านั้นมันก็ขึ้นอยู่กับอายุ ขึ้นอยู่กับสภาวะของร่างกายขึ้นอยู่กับความเจ็บป่วย เช่นเมื่อคนมีอายุมากขึ้นก็จะมีการสลายโปรตีนนั้นมากกว่าการสร้าง ก็คือความชรามาเยือนนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะแบ่งโปรตีนออกเป็นสามประเภท โดย แยกประเภทก็คือดูว่ามันมีกรดอะมิโนที่จำเป็นนะครับซึ่งกรดอะมิโนที่จำเป็นก็ได้แก่ไลซีน วาลีน ไอโซลิวซีน ลิวซีน ทริโอนีน ทริปโตแฟน เมทิโอนีน ฟีไนอะลานีน และ ฮิสติอีน อยู่ครบถ้วนหรือไม่ โดยแบ่งได้ดังนี้นะครับ โปรตีนที่สมบูรณ์นั่นหมายความว่ามันจะประกอบไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นครบทุกชนิด ซึ่งเราก็จะเห็นง่ายๆนะครับว่าในโปรตีนจากเนื้อสัตว์ นะครับรวมทั้งในไก่ในปลาในไข่ในนม ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ ต้องการใช้พลังงานอย่างมากยกตัวอย่างเช่นพวกนักเพาะกาย แล้วก็คนที่ใช้พลังงานมากๆใช้ความคิดมากๆต้องการกรดอะมิโนที่จำเป็นเข้าสู่ร่างกายตลอดเวลานะครับ แต่ก็ต้องจำด้วยนะครับว่าอาหารพวกนี้พวกเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยนอกจากจะให้โปรตีนแล้วมันก็ยังมีสิ่ง ปนเปื้อนเข้ามาด้วยครับก็คือพวกไขมันคอเลสเตอรอล นะครับสารต่างๆที่เขาใช้ในการ เลี้ยงสัตว์ต่างๆเหล่านั้นพวกสารเร่งเนื้อแดงสารที่ร่างกายเราไม่ต้องการมันก็จะต้องใช้พลังงานอย่างมากในการทำลายสารเหล่านั้นออก แล้วก็โปรตีนที่เกือบสมบูรณ์ หมายความว่ายังไงครับ ก็หมายความว่าในโปรตีนนั้นจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นเกือบจะครบทุกชนิด ขาดเพียงตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นหรือประมาณสองตัวไม่เกินนี้นะครับ ซึ่งโปรตีนประเภทนี้ก็จะมีอยู่ในพืชบางอย่าง เช่นพวก ถั่วฝักหรือถั่วที่มีเมล็ดทั้งหลาย โปรตีนนี้ ใช้ได้กับคนที่มีอายุนะครับ คือคนที่โตแล้ว แต่สำหรับสำหรับเด็กไม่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 แนะนำให้ใช้ โปรตีนเกือบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็โปรตีนที่ไม่สมบูรณ์ก็คือในโปรตีนนั้นก็จะไม่มีกรดอะมิโนอยู่เลย ก็เรียกว่าเป็นโปรตีนที่ ที่ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในคนเราเนี่ยนะครับควรที่จะมีกรดอะมิโนพร้อมใช้อยู่ในกระแสเลือด เพื่อให้ร่างกายนั้นได้ ดูดซึมและฉกฉวยเอาไปใช้ได้ทันทีที่ต้องการ และโดยเฉพาะนะครับผู้ที่ใช้พลังงานอย่างสูง เช่นนักกีฬานักเพาะกาย คนที่ใช้ความคิดมากๆ หรือมีความเครียดนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี กรดอะมิโนพร้อมใช้อยู่ในกระแสเลือดครับ เราจะเห็นได้ว่า โปรตีนนั้นเป็นส่วนประกอบพื้นฐานของเซลล์ ในสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะเช่นเอนไซม์ แล้วก็ฮอร์โมน อย่างไรก็ตามโปรตีนนั้นจำเป็นต่อการดำรงชีวิตจำเป็นต่อการเจริญเติบโตจำเป็นต่อการเสริมสร้างเนื้อเยื่อส่วนที่สึกหรอของทั้งมนุษย์และของสิ่งมีชีวิตหรือของสัตว์นะครับ เมื่อรับประทานอาหารที่มีโปรตีนเข้าไปร่างกายก็จะย่อยสลายโปรตีน ให้ออกมาเป็นกรดอะมิโน และกรดอะมิโนที่ได้นี้ร่างกายก็จะนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆดังนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่การสังเคราะห์โปรตีนต่างๆขึ้นใหม่ตามที่ร่างกายต้องการเช่นใช้ในเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อสร้างกระดูกผมเล็บฟันต่างๆเหล่านี้นะครับ สังเคราะห์สารอื่น เช่นเป็นตัวตั้งต้นของการสร้างสารส่งสัญญาณประสาท ที่เรียกว่า neurotransmitter สังเคราะห์ฮอร์โมนไทรอกซีนและเอนไซม์ต่างๆเป็นต้น เป็นสารตั้งต้นหรือตัวกลางในการสังเคราะห์กรดอะมิโนตัวอื่น ช่วยเพิ่มการสะสมไกลโคเจนและไขมัน สร้างกลูโคสในยามที่ร่างกายขาดแคลน ให้พลังงานแก่ร่างกายเมื่อร่างกายขาดคาร์โบไฮเดรตและไขมัน ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า แม้ว่าเราจะทราบกันดีว่า แหล่งโปรตีนนั้นมันมาจาก อาหารประเภทเนื้อนมไข่ แต่หลายๆกระแสนั้นก็มักจะแนะนำให้เลี่ยงบริโภคโปรตีนจากเนื้อสัตว์ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเกรงว่าจะได้รับไขมัน ที่ที่อยู่ในในเนื้อนมไข่ต่างๆเหล่านั้นเกินความพอดี ดังนั้นทางที่ดีก็ควรทานโปรตีนที่มีไขมันต่ำกันนะครับ อย่างเช่นพวกนมไขมันต่ำ เนื้อปลาหรือเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันก็ได้ ซึ่งมาถึงตอนนี้นะครับเรามาดูกันนะว่า การกินโปรตีนในปริมาณที่มากๆจะมีผลอย่างไรต่อร่างกาย แน่นอนนะครับว่าทุกๆอย่างก็ต้องการความพอดี การทานโปรตีนมากเกินไป จึงเกิดผลเสียต่อร่างกายได้เช่นกันนะครับ โดย ทำให้กรดอะมิโนในเลือดสูง ตับก็จะต้องทำงานหนักในการทำลายโปรตีนที่เกิน ไตก็จะต้องทำงานหนักในการขับถ่ายกรดยูเรียออกมา อาหารโปรตีนสูงจึงไม่เหมาะกับคนที่ไตเสื่อมหรือไตวาย เนื่องจากจะทำให้ไตต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้น เพื่อขับถ่ายของเสีย จากโปรตีนในรูปของไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ที่มีฤทธิ์เป็นกรดมากขึ้น โดยเฉพาะในเด็กนะครับ ถ้ากรดอะมิโนสูงขึ้นเรื่อยๆ มากเกินความจำเป็นของร่างกาย ก็จะไปทำลายประสาทหู ทำลายประสาทสมอง โดยเฉพาะถ้ากินโปรตีนสูงเกิน สี่ กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน ในผู้ใหญ่ก็เช่นกันนะครับ ถ้ากินมากๆ ประมาณวันละ สองถึงสาม กรัม ต่อน้ำหนักตัว ต่อวัน โดยเฉพาะกินมากติดๆกันในปริมาณสัก สามถึงสี่ วันก็จะมี อาการ คลื่นไส้ อาเจียน กระวนกระวาย กระหายน้ำอย่างมาก และยังสามารถดูตัวอย่างได้จากชาวอเมริกันที่นิยมกินโปรตีนวันละ หนึ่งร้อย กว่ากรัม ก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการเสื่อมสภาพของเซลล์ และกระดูกอ่อน ไวกว่าปกติ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าหากเรา รับประทานโปรตีนในปริมาณที่น้อย ก็จะส่งผลต่อร่างกายมาก ก็คือทำให้การเจริญเติบโตช้า อ่อนเพลียง่าย การสั่งการของสมองช้ากว่าปกติ ขาดสารตั้งต้น ของการสร้างสื่อ สัญญาณประสาท และการสังเคราะห์ฮอร์โมนไทรอกซิน รวมถึงเอนไซม์ต่างๆ อีกทั้งร่างกายก็จะมีความต้านทานโรคต่ำ และเกิดโรคต่างๆได้ง่าย เช่น โรคภูมิแพ้ เป็นหวัดเป็นไข้ง่าย ครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดี เรา ควรที่จะได้รับปริมาณโปรตีนที่จำเป็นเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย โดยดูที่น้ำหนักตัว มากไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็เป็นอันตราย ก็จึงต้องศึกษาและเรียนรู้กันนะครับว่า โปรตีนนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดสำหรับร่างกายในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าใช้ปริมาณมากเกินไปก็ส่งผลเสีย น้อยเกินไปก็ส่งผลเสีย เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใส่ใจสิ่งที่เรารับประทานเข้าไป แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับประโยคสำคัญที่ว่า you are what you eat สวัสดีครับ